5 วิธีในการเติบโตภายในเกม Night Crows ฟาร์มแบบไหน ฟาร์มอะไร ขายอะไร และตั้งราคาแบบไหนให้เราเติบโตภายในเกม Night Crows ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองก็ต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม Night Crow กันอีกเช่นเคยกันนะครับผมใน part นี้นะครับผมมี 5 วิธีเติบโตภายในเกม Night Crow มาฝากเพื่อนๆนะครับว่าจะมีอะไรกันบ้างถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้เลยสำหรับวิธีที่1ครับที่จะทำให้เราเติบโตภายในเกม Night Crow ครับนั่นก็คือการฟาร์มหาทองทองในเกม Night Crow ครับจัดเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักๆของในตัวเกมอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการซ่อมอุปกรณ์ การกู้คืนชีพ หรือแม้กระทั่งการเอาไปซื้อ skill ระดับสูง ซึ่งในส่วนการเริ่มต้นครับทองเป็นอะไรที่ค่อนข้างหายากมากๆ หลายๆคนอาจจะโฟกัสในส่วนของการ ทำ quest หลักนะครับผมเพราะว่าเวลาเคลียร์ quest หลักเนี่ยเราจะได้รับทองจากการเคลียร์ quest หลักเนี่ยประมาณ 150,000หรือบางครั้งก็อาจจะมากกว่านั้นครับและที่สำคัญทุกครั้งที่เราเคลียร์ quest หลักเนี่ยเราจะได้รับ EXP ที่กลับมาแบบจำนวนมหาศาลแต่ในส่วนของ quest หลักครับมันเป็นปัจจัยที่ไปต่อได้ค่อนข้างยากครับเพราะว่าถ้าคุณค่าแม่นไม่ถึงหรือว่าไม่มีคนช่วยทำ quest ด้วยนะครับการเคลียร์ quest หลักจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากหลายๆคนอาจจะเริ่มประสบพบเจอปัญหาของ quest หลักเนี่ยตอนประมาณบทที่ 19-3 ก็คือว่าเราจะต้องสู้กับบอสนั่นเองนะฮะเพราะว่าเราสู้กับบอสเนี่ยมันก็ไปต่อค่อนข้างยากครับเริ่มสู้ไม่ไหวเนี่ยบางคนก็อาจจะไปต่อไม่ไหวนะครับอาจจะต้องไปปั้นตัวละครแล้วพอผ่าน19-3 แล้วนะครับเราก็ต้องมาเจอบอสในส่วนของพวกดันที่ 21-4 อีกนะครับที่ต้องตีบอสแบบ2 phase อะไรเงี้ยก็คือซึ่งวิธีการผ่านบอสนะครับตัว i ทางด้านขวาครับผมได้ทำวิธีการแนะนำไว้ให้แล้วนะครับซึ่งในส่วนของทองที่เราจะได้รับจากการทำ quest หลักเนี่ยรวมๆแล้วเกิน 10 ล้านแน่นอนครับคุณสามารถซื้อ skill ได้แต่กว่าที่เราจะไปซื้อ skill ครับคุณก็ต้องไปซื้อ buff ซื้อนู่นนี่นั่นครับมันก็หมดไปเยอะใช่ไหม quest หลักอาจจะเป็นจุดที่ได้ทองไม่ครอบคลุมเท่าไหร่นะครับหลังจากนั้นครับเพื่อนๆตัวเกมจะมีในส่วนของ quest รองให้เพื่อนๆทำต่อนะครับสำหรับ quest รองนะครับก็จะเป็น quest ที่คุณจะได้รับถุงทอง ซึ่งถุงทองเนี่ยจะมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 70,000 โกนะฮะก็คือจะเป็นมูลค่าของถุงทองเนาะเท่าที่ผมลองคำนวณมาแล้วนะครับทุกคนถ้าเพื่อนๆเคลียร์จนถึงบทณปัจจุบันที่เพื่อนๆอยู่เนี่ยเพื่อนๆจะได้อยู่ที่ประมาณ 2 เกือบ 3M โดยประมาณนะแล้วถ้าทำการเคลียร์หมดเนี่ยน่าจะได้เยอะพอสมควรนะครับสำหรับการเคลียร์ภารกิจรองนะครับอันนี้ก็คือ quest รองเนาะ step ต่อมาครับนั่นคือในส่วนของ quest รายวันนั่นเอง quest รายวันนะครับก็คือ quest ที่เพื่อนๆสามารถรับได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 30 quest ต่อวัน และเวลาเพื่อนๆรับจะได้รับในส่วนของ ranking นะครับแล้วก็แต้มสนับสนุนเนี่ยเอาไว้แลกของได้ และที่สำคัญทุก quest หลักนะครับไอ้ทุก quest รายวันนะฮะมันจะได้รับในส่วนของทองนะครับสังเกตว่าเนี่ยยิ่งเลเวลในการตีมอนเราสูงขึ้นเท่าไหร่ครับทองที่เราจะได้รับต่อวันก็จะเยอะขึ้น ซึ่งในส่วนนี้ครับใครที่ไม่รู้ว่าค่าแม่นยำตัวเองเท่าไหร่แล้วจะตีมอนแบบไหนเข้านะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูนะครับอันนี้คือหลักของค่าแม่นยำนะครับก็พยายามดู rate ของค่าแม่นยำของเรานะครับว่าสามารถตีไหวได้ขนาดไหน ส่วนปัจจุบันครับ ผมสามารถตีไหวก็จริงๆสามารถตีพวกเวล 45 ไหวอยู่แต่มันต้องช่วยกันหลายคนไง ก็ผมก็จะรับในส่วนของแต่เวล 30 จนถึง 34 ในส่วนของบาสเตียนนะครับ แล้วก็เซราโนก็เหมือนกันครับ ก็รับ 36 จนถึง 39 นะครับ พวก 40 41เนี่ยอันนี้พอไหวครับ ผมก็จะสามารถตีได้แล้วก็ 43 ตีได้ และที่สำคัญไอ้พวกมอนที่เรารับแต่ละ quest เนี่ยนะครับ เห็นไหม160 ตัวครับ คุณจะได้รับ quest ละประมาณ 10,000 โกนะครับ ถ้าคุณตี quest ที่ standard ประมาณนี้ครับ 30 quest คุณก็ได้รับไปเลยนะครับ ก็เยอะอยู่นะ และที่สำคัญนี่เห็นไหม ยิ่งสูงขึ้นทองที่จะได้รับก็ยิ่งมากขึ้น แต่ในส่วนนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าค่าแม่งของคุณเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะให้แนะนำก็ถ้าเป็นแบบไม่เกิน 130 อ่ะ ไม่เกิน 130 ตั้งแต่ quest 30 จนถึง34 นะครับผม ส่วน 130 จนถึง 150 ขึ้นไปนะครับ ก็ 36 จนถึง 43 นะครับ หลังจากนั้นก็อยู่ที่ค่าแม่งของเพื่อนๆแล้วกันว่าจะไหวกับมอนที่สูงขึ้นหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือที่เราสามารถได้รับทองมานะครับผม ซึ่งทองเนี่ยยังไม่ได้จบแค่ในการทำ quest อย่างเดียวนะครับ ก็จะมีในส่วนของการบอทใน dungeon ต่างๆครับ เช่น ตอนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ dungeon โมริออนนะครับที่จะเพิ่มโอกาสได้รับทองก็จะทำให้ได้รับทองมากขึ้น แต่ถ้าจะให้ดีก็แนะนำในส่วนของชั้นที่ 2 หรือว่าชั้นที่สูงขึ้นนะครับ เพราะว่าเรามีโอกาสที่จะได้ drop ถุงทอง และที่สำคัญครับถุงทองที่เรา drop นะครับจะสอดคล้องต่อการฟาร์มเพชรในขั้นตอนที่ 2 ของเราด้วยนะครับผมสำหรับขั้นตอนที่2นะครับการฟาร์มเพชรภายในเกม Night Crow นะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าใครที่ยังไม่ถึงเลเวล 45 ครับคุณยังไม่สามารถที่จะ earn เอาเพชรมาเป็นแบบเหรียญโครแล้วก็ earn เอาเป็นเงินนะครับซึ่งเราก็เอาเพชรที่เราได้นะครับมาหมุนเวียนจับจ่ายใช้สอย ซึ่งในส่วนของการเริ่มต้นนะครับเพชรเป็นอะไรที่โคตรสำคัญมากๆครับเพราะว่า ถ้าเป็นสายฟรีครับคุณไม่ได้เติมหนักใช่ไหมครับการขายของในเกมเป็นอะไรที่คุณสามารถได้รับเพชรกลับมาไว้ทุกคน ซึ่งเนี่ยทุกชิ้นที่ drop มามีมูลค่าทั้งหมดนะครับเช่นโมเดลออนเนี่ย drop มาแต่ละเซิร์ฟราคาไม่เท่ากัน บางเซิร์ฟก็อยู่ 130 280 70 อะไรประมาณนี้ครับ ถ้ามันแพงก็ขายก่อนนะครับ เอาเพชรมาหมุนก่อนเนาะพาไพรัสนะครับก็เหมือนกันนะครับ ก็ขายก่อนเอาเพชรมาหมุนก่อน ซึ่งเราก็สามารถติดตามตลาดได้นะครับ ก็มาดูว่าตลาดในช่วงนี้อะไรมีมูลค่ามาก ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับสิ่งที่มีมูลค่าในตลาดนะครับนั่นคือในส่วนของตราเปลี่ยนอาชีพขั้นสูง ตราเปลี่ยนอาชีพขั้นสูงครับเป็นของที่มีมูลค่ามากๆนะทุกคน และก็ 1 ชิ้นเนี่ยถ้าเปรียบเป็นเงินก็คือประมาณ 15,000 ถึง 17,000 บาทนะครับก็คือถ้า เติมซื้อนะ แล้วเราจะต้องใช้ในการเปลี่ยนอาชีพค่อนข้างเยอะส่วนใหญ่ก็สุลต่านหลายๆคนนะครับก็จะทำการซื้อเลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะไปทำการฟาร์มมาก็ได้เหมือนกันครับสำหรับการฟาร์มก็จะมีในส่วนของถ้ำต่างๆ ตีบอสและแม้กระทั่งการ drop จากพวก monster ก็ตามนะครับพวก monster พวกเนี้ยก็มีโอกาส drop นะครับแต่ถ้าเราไปคาดหวัง drop จาก monster มันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากใช่ไหมครับส่วนใหญ่เขาจะใช้วิธีการตีบอสนะครับผมซึ่งในส่วนของการตีบอสมันจะเป็นอะไรที่เราสามารถคาดการณ์ได้มากที่สุดแล้วครับว่ามันมีโอกาสที่จะ drop ได้สูงนะครับยิ่งถ้าเป็นบอสที่เลเวลสูงขึ้นเนี่ยโอกาส drop ก็จะยิ่งมากขึ้นและที่สำคัญ การตีบอสครับมีโอกาสที่จะเจอตะลุมบอลเจอเวทเจอนู่นนี่นั่นครับเพราะว่าบอลที่เราตีครับเวลาตายของมัน drop พื้นนะครับอาจจะเจอแบบเหยี่ยวฟิวฟับฟิวฟับของหายอะไรประมาณนี้ คุณก็ต้องรับความเสี่ยงในจุดนี้ด้วยนะครับผมแต่ถ้าคุณตี drop เก็บได้ คุณขายก็หารกับเพื่อนอะไร หรือว่าจะเอาไว้ใช้เองอะไรก็ได้เหมือนกันครับมูลค่ามันก็ค่อนข้างที่จะ แพงพอสมควรนะครับผมสำหรับของ drop ภายในเกม Night Crows เนาะส่วนใครที่แบบว่าเอ้ยสายฟรีแบบจะไปล่าบอสกับเขาก็คงจะยากเกินไปนะครับ คุณอาจจะรวมตี้กับกิลก็ได้ครับไปกับกิลไปช่วยกันอะไรเนี้ยก็ได้เช่นเดียวกันก็ค่อยปั้นทีละคนทีละคนไปเดี๋ยวก็ถึงคิวของเรานะครับ หรือว่าถ้าคุณไม่อยากทำงานจริงๆครับก็ไปในส่วนของ dungeon นะครับผมก็พวก dungeon พิเศษนะครับผมเนี่ยมันก็จะมีโอกาส drop นะครับไปฟาร์มในพวก dungeon พิเศษก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นในจุดของการ save ในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็อย่าลืมว่า dungeon พิเศษเนี่ยมันก็จะมีโอกาสเจอคนนะครับก็ลองไปดูได้นะครับถ้า bot ได้ก็ bot เลย แต่ถ้า bot ไม่ได้ก็ลองสลับพื้นที่ดูนะครับพวกอื่นๆก็มีโอกาส drop เหมือนกันครับแต่จะไม่ได้ drop ในส่วนขั้นสูงขั้นสูงจะ drop ในส่วนของพวกเนี่ยเลเวล60 ขึ้นไปนะครับแต่ของทุกอย่างภายในเกมขายได้หมดเลยนะครับยิ่งถ้าเป็นของที่ช่วยบวกของค่าแม่นอย่างเงี้ยก็จะมีมูลค่านะครับเพื่อนๆก็สามารถไปดูในส่วนของสมุดรวบรวมได้นะครับนี่แล้วก็เลือกในส่วนของฟิลเตอร์นะครับไปที่แม่นยำนี่แม่นยำไปแล้วก็แม่นยำระยะใกล้ระยะไกลเลือกมาให้หมดเลย พวกนี้มีมูลค่าหมดเลยนะครับผมนี่เห็นไหมชิ้นละ22 23อะไรเงี้ยคือเราสามารถสะสมเพชรได้อันนี้ชิ้นละ55 drop มา1ชิ้นก็คุ้มแล้วนะครับผมนี่อันนี้โห163โคตรแพงอยู่นะเอาจริง อันนี้คือวิธีที่2นะครับผมอย่างต่อมาครับวิธีที่ 3 นั่นคือเป็นสายของการรับจ้างทำงานนะครับ คือต้องบอกว่าตัวเกมค่อนข้างที่ใจดีกับเพื่อนๆพอสมควรนะครับ หรือว่าสายฟรีนะฮะก็คือจะมีในส่วนของระบบการสร้างแล้วก็จะเป็นในส่วนของการสร้างเฉพาะทางนะครับ การสร้างเฉพาะทางเนี่ยจะเป็นการสร้างอุปกรณ์ที่ระดับสูงขึ้นที่เป็นระดับฟ้าขั้น2นะครับ และที่สำคัญการที่เราจะสามารถสร้างเฉพาะทางได้นะคุณจะต้องทำการเรียนการ craft เหล่านั้นนะครับ โดยการเก็บ EP ซึ่งการเก็บ EP ครับ ถ้าคุณไปในส่วนของระดับ 2 ได้นะครับ หรือว่าระดับชำนาญเนี่ย คุณสามารถหาเพชรได้ต่อวันเนี่ยมากกว่าประมาณ 500 เพชรเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าในการ craft ระดับชำนาญครับของที่ มีมูลค่าในการ craft เนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญ เวลาการ craft ระดับชำนาญติดนะครับคุณมีโอกาสติด double นะครับหรือว่าสำเร็จขั้นใหญ่เนี่ยก็คือได้ของที่ระดับที่มันสูงมากขึ้นนั่นเองนะครับเช่นถ้าคุณ craft ประดับนะครับก็มีโอกาสสำเร็จขั้นใหญ่ครับคุณก็จะได้รับชิ้นนี้ ซึ่งถ้าคุณขึ้นระดับชำนาญได้การเก็บ EP ระดับชำนาญก็จะง่ายขึ้นเพราะว่าวัตถุดิบต่างๆเนี่ยก็จะมีคนหาของมาให้แล้วแค่จ้างคุณ craft แต่คุณจะ craft ให้หรือว่าไม่ craft ให้ก็อยู่ที่ว่าคนจ้างเหล่านั้นครับเขาใช้ rate เท่าไหร่แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับโดยปกติแล้วสายที่มีมูลค่าในการ craft ตอนนี้ก็จะเป็นประเภทของรุ่งเรืองนะครับหรือว่าพวก accessory ต่างๆนะครับคุณก็ไปดูในส่วนของศูนย์คำขอเนาะไปในส่วนของการสร้างนะครับเห็นไหมมันจะมีในส่วนของช่างฝีมือชำนาญแล้วก็เชี่ยวชาญนะครับแต่ละคนก็จะให้ rate ราคาที่แตกต่างกันไปนะครับสำเร็จขั้นใหญ่ก็ได้รับเพชรสูงขึ้น แต่ส่วนใหญ่ถ้าชำนาญนะโอเคนะครับโอ้โห15 เพชรใครจะ craft ล่ะครับพี่สัก 50 เพชร60 เพชรมันก็ยังโอเคกว่านะครับก็สามารถ craft ได้ ส่วนพวกเชี่ยวชาญกับชำนาญถ้าติดเนี่ยมันจะได้ที่เป็นระดับสูงขึ้นนะครับก็คือบวก2บวก3ไปเลยนี่ถ้าเป็นราคานี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆก็ดูใน rate ราคาที่เพื่อนๆต้องการนะครับบางครั้งก็จะมีคนเอาของระดับสูงมาฝากครับก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถหาเพชรเพิ่มเติมแล้วก็เป็นจุดที่สำคัญที่จะช่วยเราเล่นเกมเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับผมอย่างต่อมาครับอย่างที่4นะครับผมนั่นก็คือการขายของ ขยะในเกมนะครับผมสำหรับขยะในเกมอย่างที่บอกไปก็คือมันจะมีผลต่อการรวบรวมนะครับยิ่งรวบรวมได้เยอะคุณจะได้รับในส่วนของพวก status นะครับหรือว่าการเก็บ codex ก็แหละจะได้รับ status เยอะมากขึ้นและขยะแต่ละชิ้นครับมูลค่ามันก็จะแตกต่างกันไปถ้าจะให้ดีนะครับเท่าที่ผมลองดูนะของที่มันมีมูลค่าแพงแล้วยังขายได้อยู่นะครับก็คือของที่ drop จาก monster level สูงนะครับ โดยปกติแล้วบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเอ้ยพี่การตี drop จากมอนเนี่ยมันมีผลมากน้อยขนาดไหนนะครับ บางคนก็ตีมอน 30 จนถึง 36 นะครับ 42 อะไรประมาณนี้ แต่อย่าลืมนะครับ เมื่อเพื่อนๆสามารถตีมอนที่เลเวลสูงขึ้นได้นะครับ ถ้าไปในส่วนของพวก 45 46 อะไรประมาณนี้ครับ อย่าลืมของ drop แต่ละชิ้นมันมีมูลค่าแพงมากๆ และที่สำคัญ ถ้าคุณเกิด drop ถุงทองนะครับ คุณสามารถได้ขายได้อยู่ที่ประมาณถุงละ 200 เพชร เพราะทองในเกมเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างหายากมากๆนะครับ จากปกติตอนแรกเนี่ยเหลือถุงละประมาณ 70-80 นะเว้ยทุกคน เนี่ยขึ้นมาเป็นถุงละ 200อ่ะ เอาคิดดูอย่างไว เพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนคลาสที่2เลเวล45 นะครับของสายเติมเนาะหรือว่าสายฟรีก็ตามฮะ มันจะต้องซื้อ skill เว้ย และ skill มันค่อนข้างแพงนะครับ skill ค่อนข้างแพงนะครับผม ก็ถุงทองก็เลยมีมูลค่า แล้วก็จะมีคนซื้อทองมากๆ ก็ถ้า drop ขยะพวกนั้นมาแล้วก็ลองเช็คราคาตลาดก่อนว่าประมาณเท่าไหร่ ถ้าเกิน 30 เพชรขายไปเลยครับ แต่ถ้าต่ำกว่า 30 เพชรคุณก็เอามาใช้เองก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วการเอามาใส่เองมันก็ต้องใช้ให้ครบ 5 ชิ้น 3 ชิ้นตามเงื่อนไขนะครับ ถ้าใส่แล้วไม่ครบสักทีก็ไม่ได้รับ status ในส่วนนั้นมานะครับ ในส่วนนี้เพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะครับ อาจจะช่วยให้เราสามารถฟาร์มเกมเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นนะครับผม และในหัวข้อสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของการเก็บสมุดต่างๆนะครับ คือสายฟรีจะมีในส่วนของค่าความสำเร็จมาฝากนะครับ นี่เพื่อนๆสามารถเก็บค่าความสำเร็จแล้วก็ได้รับของ accessory ต่างๆ ไปในเกมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญยังพอได้รับในส่วนของพวก status ต่างๆ ไปในเกมด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ถ้าเพื่อนๆสามารถเก็บได้ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับ โอเคครับสำหรับ part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะหากผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วย และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ